EP 6 จังหวะเวลาของชีวิต วาทยกรแห่งจักรวาล สวัสดีครับ ลองมองออกไปนอกหน้าต่างสิครับ ตอนนี้ความมืดกำลังโอบกอดโลกไว้ คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมร่างกายของคุณถึงรู้ว่าได้เวลานอนแล้ว ทำไมคุณไม่ต้องตั้งนาฬิกาปลุกให้ง่วง และทำไมดอกบัวในสระถึงรู้ว่าต้องหุบกลีบเมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า ทั้งๆที่มันไม่มีนาฬิกาข้อมือใส่ คำตอบคือ เราทุกคน ทั้งคุณ ผม และต้นไม้ทุกต้น มีนาฬิกาที่มองไม่เห็นฝังอยู่ในทุกเซลล์ของร่างกาย มันคือนาฬิกาที่เก่าแก่ที่สุด เดินเที่ยงตรงที่สุด และมันถูกไขลานโดยแสงอาทิตย์ ในทางวิทยาศาสตร์ เราเรียกสิ่งนี้ว่า Circadian Rhythm มาจากภาษาละติน Circa แปลว่าประมาณ และ dies แปลว่าวัน มันคือจังหวะรอบวันที่หมุนวนเป็นวงกลม 24 ชั่วโมง คืนนี้เราจะมาดูกันว่า เราและพืชต่างเป็นนักด้านรำในฟลอร์เดียวกัน โดยมีดวงอาทิตย์เป็นวาทยกรควบคุมจังหวะเพลง นาฬิกาดอกไม้ เมื่อพืชเข้านอน คุณอาจจะคิดว่าพืชยืนนิ่ง ๆ ตลอด 24 ชั่วโมง แต่เปล่าเลยครับ ถ้าเราตั้งกล้องถ่ายวิดีโอแบบ Time Lapse หรือเร่งเวลาไว้ที่ต้นไม้ คุณจะเห็นภาพที่น่ารักน่าชังที่สุด ในตอนกลางวัน ใบไม้จะกางออก ชูชันขึ้นเพื่อรับแสง เหมือนคนบิดขี้เกียจตอนเช้า แต่พอตกเย็น ทันทีที่แสงหมดลง ใบไม้หลายชนิด เช่นต้นไม้ราบ ต้นแค หรือพืชตระกูลถั่ว จะค่อยๆ พับเก็บ ลู่ลงแนบกับลำต้น เหมือนเด็กน้อยที่ห่มผ้าแล้วซุกตัวเข้านอน ปรากฏการณ์นี้เรียกว่า นิกตินัสตีหรือการนอนหลับของพืช นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า พืชพับใบเพื่อรักษาความร้อน เพื่อป้องกันเกสรดอกไม้จากน้ำค้าง หรือเพื่อซ่อนตัวจากสัตว์กินพืชในยามค่ำคืน และที่มหัศจรรย์ไปกว่านั้นคือ ดอกไม้ครับ ในศตวรรษที่ 18 นักพฤกษศาสตร์ชื่อ คาโรลัส Linnaeus ได้สังเกตพบความจริงที่น่าทึ่ง เขาพบว่าดอกไม้แต่ละชนิดมีเวลาตื่นที่เป๊ะมาก ดอกผักบุ้งตื่นตอนเช้าตรู่ ดอกสายหยุดตื่นตอนสาย ดอกบานเย็นตื่นตอนเย็น ดอกราตรีตื่นตอนดึก เขาจึงวาดแผนผังนาฬิกาดอกไม้ขึ้น โดยบอกว่าถ้าคุณปลูกดอกไม้เหล่านี้เรียงกันเป็นวงกลม คุณสามารถบอกเวลาได้เพียงแค่มองว่าดอกอะไรกำลังบาน โดยไม่ต้องพึ่งนาฬิกากลไกเลย พืชรู้เวลาได้แม่นยำขนาดนี้ เพราะมียีนที่ควบคุมจังหวะแสง และเชื่อมโยงกับการบินของแมลงที่จะมาผสมเกสร เขาตื่นเพื่อรอคอยคนรักในเวลาที่นัดหมายไว้อย่างดิบดี ต่อมไพเนียล ดวงตาที่3ของเรา แล้วมนุษย์ล่ะ เราไม่มีใบไม้ให้พับ แต่เรามีสารเคมีแห่งความมืด ลึกเข้าไปในสมองของคุณ ตรงกึ่งกลางพอดี มีต่อมเล็กๆ ขนาดเท่าเม็ดถั่วเขียว ชื่อว่าต่อมไพเนียล คนโบราณเรียกมันว่า ดวงตาที่3หน้าที่ของมันคือ คุยกับดวงอาทิตย์ เมื่อแสงอาทิตย์ยามเช้ากระทบจอประสาทตาคุณ สัญญาณจะวิ่งไปบอกต่อมไพเนียลว่า หยุดปล่อยยานนอนหลับเดี๋ยวนี้ โลกตื่นแล้ว ร่างกายคุณจะหยุดหลั่งเมลาโทนิน และหลั่งฮอร์โมนตื่นตัวออกมาแทน ทำให้คุณลืมตาตื่น สดชื่น แต่พอตกเย็น เมื่อแสงสีส้มแดงของดวงอาทิตย์ค่อยๆ จางหายไป ต่อมไพเนียลจะรู้ทันทีว่า หมดเวลาสนุกแล้ว มันจะเริ่มพ่นสเปรย์แห่งความง่วง หรือเมลาโทนินออกมาสู่กระแสเลือด เหมือนแม่ที่เดินไปปิดไฟทีละดวงในบ้าน แล้วบอกลูกๆว่า นอนได้แล้วนะเด็กดี อุณหภูมิร่างกายคุณจะลดลง หัวใจเต้นช้าลง และหนังตาคุณจะหนักอึ้ง นี่คือระบบเดียวกับพืชครับ ยีนที่ควบคุมนาฬิกาชีวิตในตัวเรา ชื่อว่า clock genes มีหน้าตาคล้ายกับยีนในพืชมาก เราต่างเป็นสิ่งมีชีวิตที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ในการกำหนดวิถีชีวิต เมื่อจังหวะเพี้ยน โรคของมนุษย์เมือง แต่ความน่าเศร้าของมนุษย์ยุคปัจจุบันคือ เราพยายามโกงเวลา เราสร้างดวงอาทิตย์เทียมขึ้นมา หลอดไฟนีออน หน้าจอมือถือ แสงสีฟ้า แสงเหล่านี้หลอกดวงตาที่3ของคุณว่า ตอนนี้ยังเที่ยงวันอยู่นะ ต่อมไพเนียลจึงสับสน ไม่ยอมปล่อยเมลาโทนินออกมา เราจึงนอนไม่หลับ เราจึงเครียด และระบบภูมิคุ้มกันเรารวน ต่างจากต้นไม้ที่ไม่เคยฝืนธรรมชาติ เมื่อมืดเขาพัก เมื่อสว่างเขาตื่น เขาจึงแข็งแรงและเติบโตได้อย่างงดงามตามจังหวะที่ควรจะเป็น คืนนี้ผมอยากชวนคุณซิงค์นาฬิกาของคุณให้ตรงกับโลกอีกครั้ง ลองปิดไฟทุกดวง วางมือถือให้ห่างตัว อนุญาตให้ความมืดทำหน้าที่ของมัน ความมืดไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวนะครับ แต่มันคือผ้าห่มผืนใหญ่ที่ธรรมชาติห่มให้เราพักฟื้น มันคือช่วงเวลาที่เซลล์ในร่างกายคุณจะซ่อมแซมตัวเอง เหมือนกับที่พืชใช้เวลากลางคืนในการยืดลำต้นให้สูงขึ้น บทสรุปช่วงที่ 6 หลับไปพร้อมกับโลก ในขณะที่คุณกำลังจะเคลิ้มหลับไป ให้รู้ไว้นะครับว่า คุณไม่ได้หลับอยู่คนเดียว ต้นไม้ในสวนก็กำลังพับใบหลับไปพร้อมกับคุณ นกบนกิ่งไม้ก็กำลังซุกหัวลงใต้ปีก ดอกบัวในสระก็กำลังหุบกลีบเข้าหากัน เราต่างปิดระบบเพื่อชาร์จพลังงาน เตรียมพร้อมสำหรับวันพรุ่งนี้ จังหวะการเต้นของหัวใจคุณตอนนี้ค่อยๆประสานเข้ากับจังหวะการหมุนของโลก ติ๊กตอก หายใจเข้า หายใจออก ขอให้คุณไว้วางใจในนาฬิกาชีวิตนี้ ปล่อยให้มันพาคุณล่องลอยไปสู่ดินแดนแห่งความฝัน แล้วพรุ่งนี้เช้า แสงอาทิตย์จะมาปลุกเราให้ตื่นขึ้นมาพร้อมกันอีกครั้ง ราตรีสวัสดิ์ครับ